นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับตอนนี้
สนามแข่งขันที่ 21 นะครับสนาม
เรานำกทม
21 จะเป็นการแข่งขันในรุ่น
8-4ครับ
14 ปีชายเพื่อตัดเข้ารอบ 8ทีมสุดท้ายและเป็นที่
ต้องการอีก 3 คะแนนครับ ขออีก3 คะแนนก็จะชนะครับ
1 ของสาย
ขออีก3 คะแนนครับ
จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลเมืองสิงห์บุรีพบกับเทศบาลเมืองทุ่งสงครับสนาม 21
ขออีก3คะแนนครับตีได้ตีไปวางเข้าใหม่ ตีได้ตีไปวางเข้าใหม่ครับ
บาสไม่ต้องเร่งไก่อยู่หน้าลูกไก่อยู่หน้าลูกเขา ลายถูกแล้วลูกลายถูกแล้วน้ำหนักลูก
เริ่มแพ้เอานาง
น้ำหนักอย่างเดียวลูกอย่าเลย น้ำหนักอยู่หน้าลูกเขา
ทีมเสื้อเงินเล่นดีแต่ต้องนั่งวางโอเคครับขอบคุณมากครับ ที่แนะนำครับผู้เข้าเกมผู้
สนามแข่งขันที่
นั่งผู้
25 นะครับ จะเป็นการแข่งขันในรุ่น 12 ปีชาย เพื่อตัดเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่ 1 ของสาย จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลนครนนทบุรีพบกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับสนาม 25
นั่งเข้าเอานะ นั่งเข้าเอาไปตรงๆลูกเราแหละ ไป อีก2ลูกครับขออีก2ลูกครับคุณพ่อ
น่าจะเจอ
ขออีก2ลูกครับจะชนะครับ
ไม่เอิร์ธจะ100
สวย2เยี่ยมเยี่ยม อีกลูกเดียว เดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
กูว่าเนี่ย เหลือรอบเดียว
ไม่ อย่าต่อขวาลงผู้ โดลาได้เท่าไหร่
สนามแข่งขันที่ 19 นะครับ สนาม 19 จะเป็นการแข่งขันในรุ่น 14 ปีชายหญิงนะครับ
เกมแล้ว โอเค
14 ปีหญิงสนาม 19 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
ขอบคุณโค้ชเขาด้วยขอบคุณโค้ชเขาด้วย
8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่ 1 ของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับเดี๋ยว ไปตัดบนนะครับ
พบกับองค์